ค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมลูกค้ายังเลยเลย แรกๆนี่โอ้โหแย่มากหนูบอกเลย ขอบคุณนะคะ ฮะ ช่วงนี้กินบ่อยแล้วนะเราอะ <laughs>
แล้ววานนี้ที่ซื้อเยอะลูกค้าฝากซื้อไว้นะ
จะมีเวลากินไหม มีเวลากินไหมซื้อไป
มีอยู่นิดหน่อย <laughs> หน่อยมาดูดเอาไงเวลานั้น
อันนี้ของตัวเอง นี่นะจ๊ะ แล้วก็โกโก้เย็นนะ ไลน์แมนค่ะ 3อย่างจ้า พี่ใส่โกโก้ด้วยนะเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูฝนนะคะอยู่ที่สาขา 1395 นะคะ
90
อยู่กับคุณเปิ้ลสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแม่ค้าของเรา
ช่วงนี้ใช่ไหมคะช่วงนี้ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนย้ายร้านใหม่ยอด
ช่วงนี้ค่ะ อื ม
ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไร
ยังไม่คงที่เท่าไร
ใช่แต่ก็ยังมีฐานลูกค้าประจำอะค่ะ
ค่ะ
ใช่อันเนี้ยดีเพราะว่าเราเปิดมานานแล้ว
อืม ค่ะ
ใช่
อยู่กับ Wat Cafe เรามากี่ปีแล้วคะ
น่าจะตั้งแต่ปี62นะคะเท่าที่จำได้ 62
ตั้งแต่ปี 62นะคะเพราะเราอยู่ด้วยกันมานานมากเอ๊ะอยู่ยังไงครูฝนนี่แก่ไปเรื่อยแต่ว่า
ใช่
<laughs> คุณเปิ้ลดูเด็กขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะคะต้องบอกว่าร้าน Wat Cafe ของเราถ้าเป็นในโซนเอราวัณลพบุรีเนี่ยน่ะต้องรู้จักแม่ค้าของเราแน่นอนนะคะฝนถามนิดนึงค่ะช่วงที่มาเปิดแรกๆเนี่ยทำยอดขายได้เท่าไหร่
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ แรกๆอันเนี้ยย้ายร้านมาบ่อยเนาะแรกๆเลยอันเนี้ยเปิ้ลจะไม่ได้นับเป็นแก้วอะค่ะเปิ้ลจะนับเป็นตัวเงินค่ะเคยได้ต่อวันเคยได้อยู่ที่ประมาณ5,000
ค่ะ อืม อืม วันละ5,000บาท
ใช่ที่เคยได้ใช่ค่ะ
ค่ะ อืมก็ถือได้ว่าเป็นยอดขายนะคะที่สูงนะคะในช่วงแรกตอนนี้ก็มีขยับย้ายร้านบ้าง
ค่ะ ใช
ช่วง่นี้เศรษฐกิจ ประมาณนี้แต่ว่าเราก็สามารถที่จะยังเปิดขายได้ประคองได้อยู่
ประคองใช่ <laughs>
<laughs> นะคะยังอยู่กันได้อยู่นะคะส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบเป็นแบบเมนูไหนอะคะ
เบสิกเลยค่ะจะมีกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวนมชมพูใช่
ค่ะ อื มก็คือเมนูพื้นฐานของเราสาขานี้มีทั้งกาแฟสดแล้วก็กาแฟโบราณ
พื้นฐาน ใช่ค่ะจะเน้นกาแฟโบราณเป็นหลักเลยตายตัว
ใช่ไหมคะ อืม กาแฟโบราณเป็นหลักเลยฝนถามนิดหนึ่งค่ะว่าในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยลูกค้าชอบใส่ถุงหรือใส่แก้วมากกว่ากัน
ใช่ เป็นถุงกระดาษ
ถุงกระดาษใช่ไหมคะ
ใช่ถุงกระดาษ
ถุงกระดาษก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะเพราะว่าในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะส่วนใหญ่ที่เรามาเปิดกันก็จะเป็นถุงกระดาษแบบปังกันมากเลยเนาะนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังถือว่ายอดขายก็ยังโอเคได้อยู่
ได้อยู่
แม่ค้าบอกว่าย้ายร้านมา3รอบ <laughs> 3รอบและตอนนี้อยู่ที่ไหนคะปัจจุบันตอนนี้ย้ายจากจุดเดิม
3รอบแล้วค่ะ ห่างจากจุดเดิมไม่เกิน100ไม่ถึง100 เมตรใช่ก็จะอยู่ที่เอราวัณค่ะตำบลเขาสามยอด
ไม่ถึง 100เมตรนะคะ อืม
ใช่ค่ะ
นะคะสำหรับร้าน Wat Cafe ของเรานะคะสาขาที่ 1395 ก็หาไม่ยากปักหมุด Google Map กันเรียบร้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะส่วนใครที่อยู่ในเขตพื้นที่นี้นะคะแล้วอยากจะมาอุดหนุนแม่ค้าคนสวยของเรานะคะก็มาได้เลยนะคะเดี๋ยวให้คุณเปิ้ลช่วยฝากร้านได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ฝากร้าน Wat Cafe นะคะสาขาเอราวัณนะคะก็ คนลพบุรีจะรู้จักกันดีค่ะเพราะว่าเป็นเจ้าแรกๆนะคะเป็นกาแฟถุงกระดาษอะค่ะค่ะใช่อันนี้ฝากด้วยนะคะ
อืม ค่ะนะคะแล้วมาอุดหนุนแม่ค้าคนสวยได้นะคะขอบพระคุณคุณเปิ้ลมากๆค่ะเฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดู skill การชงของแม่ค้าเรา <laughs> สังเกตใบประกาศนี่เต็มหลังบ้านแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ขายถุงเท่าไหร่คะ
30 บาทค่ะเท่าเดิม
30 บาท ยังไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
ยังค่ะ เอาใจลูกค้าก่อน
เอาใจลูกค้าก่อน <laughs> ส่วนใหญ่ก็คือเราได้เป็นลูกค้าประจำเลยใช่ไหม
ประจำเลยจำหน้าได้คือไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้องสั่งแล้วมาถึงก็คือชงได้เลย <chuckles>
เห็นเลย หวานมากหวานน้อยรู้กัน
ค่ะ แล้วมีบริการส่งด้วยไหมคะ
ก็จะเป็นดิลิเวอรีค่ะ
ก็คือแอปในพื้นที่
ใช่พวกเป็นพวกแอปมากกว่าเพราะว่าเราขายอยู่คนเดียว
อ๋อ ค่ะ
ทำคนเดียวเลย
ก็คือถ้าลูกค้าในพื้นที่ก็อยากทานก็สั่งในแอปได้เลยมีของค่ายไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ มีทุกค่ายเลยค่ะมีแพนด้า
ทุกค่ายเลย
Shopee LINE MAN Grab ใช่ที่ลพบุรีจะมีอยู่เท่านี้
อืมค่ะ แล้วยอดขายจากดิลิเวอรีนี่ได้เยอะไหมคะเดือนหนึ่ง
ถ้าเป็นปีเนี้ยค่ะปีนี้ก็จะอยู่ที่ถ้าเป็น LINE MAN ของหนูจะ ถ้าเป็นวัน LINE MAN ก็จะอยู่ที่ประมาณ คร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณ700 700 มันก็จะไอ้นี่ลดหลั่นกันไปใช่ค่ะอยู่ที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจมากกว่า
อืม วันละ 7 ค่ะ ใช
แต่ถ้าช่วงปีที่เป็นโควิดอะค่ะอันนั้นน่ะพีกสุดเลย
่ คือปังมาก
ปังแบบสุดๆเพราะว่ามันเป็นร้านที่มันไม่ใช่ห้องแอร์อะค่ะ
ค่ะ
มันจะของเราเป็นเขาเรียกไงนะเปิดโล่งอันนั้นน่ะได้เป็นเจ้าละ1,500
เป็นเปิดโล่ง
2,000อันนั้นจะ
อื
Shopee พวก
ม
LINE ดิลิเวอรีล้วนๆแต่หน้าร้านก็จะเงียบไป
ค่ะ
ใช่ตามสถานการณ์
อืม แทนที่โควิดเราจะเงียบนะคะโควิดคือลูกค้าเราบอกว่าอยากได้โควิดมาอีกรอบเพราะว่าขายดีทุกร้าน
เงียบ จริงจริงค่ะจริง
<laughs> พอโควิดหายก็โอ้โฮเกิดคู่แข่งเยอะมากเหมือนกันอันนี้
นั่นแหละอยากได้โควิด ได้ ค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยค่ะ นะคะนี่เป็นร้านดังในจังหวัดลพบุรีนะคะ
นี่ค่ะ
อุ๊ยเจาะดังด้วยแหละ
60ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยเหมือนเดิม
ค่ะรับอะไรคะ หวานน้อยนะ